สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับเพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้นะครับผม ขอถือโอกาสนะครับ มารีวิวนะครับ เป็นมีด ของหลวงพ่อเดิม1เล่ม แล้วก็ของหลวงพ่อกวย1เล่ม แล้วก็ขวานของหลวงพ่อกวยนะครับอีก1เล่มนะครับ วันนี้มารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกัน อยู่3เล่มนะครับ เป็นมีด2เล่มแล้วเป็นขวาน1เล่มนะครับ เผื่อท่านใดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ 0610591663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ครับผมมาชมกันนะครับเล่มแรกนะครับ เป็นมีดทรงอิโต้นะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ ผมนี่นะครับ ความยาวฝักลมด้ามนะครับ6 นิ้วครึ่งนะครับ เป็นมีดทรงอิโต้นะครับผม นะครับผม ฝักลมด้ามยาวอยู่ที่6 นิ้วครึ่งนะครับผม เป็นมีดเก่าๆเดิมๆนะครับ ทำไม้ฝักไม้นะครับผม พกพาติดตัวนะครับ ไปไหนมาไหนนะครับ นี่ครับ ทุกวันนี้ผมเดินทางไปไหน ผมก็มี ของหลวงพ่อเดิม2เล่ม แล้วก็ของหลวงพ่อกวยหลวงพ่อลุ่งนะครับ ที่ผมจะติดไว้ที่หน้ารถประจำนะครับ เดินทางทั้งใส่กระเป๋าสะพายทั้งติดไว้ที่หน้ารถนะครับ เดินทางไปไหน มาไหนอุ่นใจนะครับผม เพราะชีวิตผมมันชอบเรื่องการเดินทางอยู่แล้วนะครับ ขึ้นเหนือล่องใต้ก็ว่าได้ เดินทางไปแทบทุกภาค ไปทุกภาคนะครับ แต่ไม่ทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับผม นี่นะครับ ดูความเก่าของเขาดูสีไม้เก่าเขานะครับผม นะครับการรัดด้วยเหล็กดำนะครับผม นี่นะครับ ชมข้างในนะครับนี่นะครับดูไม้เขานะครับ แห้งนะครับ นะครับดูสีไม้เขานะครับ มีน้ำหนักเบาพกพาง่ายนะครับผม นะครับ นี่ครับเอกลักษณ์ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับ แกะเป็นรูปช้างนะครับผม ดูคลั่งนะครับ แห้งนะครับ สันมีดอิโต้หนานะครับ ความยาวของใบมีดนะครับนี่ครับอยู่3 นิ้วนิดๆนะครับผม นี่นะครับ ด้านนี้ เป็นยันนะครับผมพระเจ้าหาพระองค์นะครับ ตัวไปไหนมาไหนนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม นะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ เล่มนี้นะครับมาชมเล่มที่2เล่มนี้เป็นของหลวงพ่อกวยนะครับทรงอิโต้เช่นกันนะครับแต่เป็นของหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามนะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ นะครับการรัดเป็นเหล็กดำนะครับ ทำจากไม้พยูงนะครับ ทั้งฝักและด้ามนะครับ ทรง ข้างนอกเหมือนกันนะครับ นี่นะครับความยาวนะครับฝักรวมด้ามนะครับอยู่ที่6 นิ้วครึ่งนะครับ ยาวเท่ากันนะครับ แบบเดียวกันเลยนะครับสนใจของหลวงพ่อเดิม หรือหลวงพ่อกวยนะครับศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเช่นกันนะครับผม นะครับ ดูไม้นะครับ ดูไม้เก่าแห้งนะครับผมดูความแห้งของเขานะครับ การเหี่ยวการย่นของเขานะครับ เป็นยุคต้นๆของหลวงพ่อกวยนะครับผม นะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ ก็อยู่ที่3 นิ้วนิดๆนะครับนี่นะครับ ยาวเท่ากันนะครับ แกะเป็นหนุมานนะครับผม นี่นะครับตอกเป็นหนุมานนะครับรอยตอกอักขระพระคาถา เป็นยันนะครับนะโมพุทธายะ นะครับ นี่ครับด้านนี้นะครับมีอักขระพระคาถาเต็มนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้านนี้เป็นยันนะครับเอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมนี่ ทำจากไม้พยูงนะครับฝักและด้ามนะครับ ของหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อกวยนะครับ เนี่ยครับมาชมขวานนะครับ เป็นขวานของหลวงพ่อกวยนะครับผม นี่นะครับ ขวานเก่าๆยุคต้นๆนะครับซึ่งหายากมากนะครับนี่นะครับ นี่ครับรอยจานนะครับนี่ครับ รอยยันนะครับตอกยันนะครับ นี่ครับ ความยาว รวมทั้งสิ้น11 นิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับตั้งแต่ หัวขวานยันด้ามขวานนะครับมาจนถึงด้ามขวานนะครับตรงนี้นะครับ ยาว11 นิ้วครึ่งนะครับ แกะเป็นรูป หัวม้านะครับ นี่ครับแกะเป็นรูปหัวม้านะครับ ปลายด้ามแกะเป็นรูปหัวม้านะครับ หรืออาชานั่นแหละครับ แกะสวยงามมากนะครับนี่แหละครับ ตรงนี้มาเป็นเท้าม้านะครับนี่นะครับ ตรงนี้เป็นนำหัวม้า ตรงนี้เป็นเท้าม้าข้างหน้านะครับผม นะครับ นี่นะครับ หายากนะครับขวานหลวงพ่อกวยนะครับผม นะครับ ความ กว้างของ ขวานนะครับใบขวานนะครับนี่ครับ2 นิ้วครึ่งนะครับ เหมาะพกพานะครับ ความยาวนะครับ ของขวานนะครับ นี่นะครับ ที่4 นิ้วนะครับ เมื่อก่อนนักเลงขวานนะครับพกพาติดตัวนะครับเหมาะมือนะครับ ไว้ที่หิ้งพระบูชานะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับที่ 0610591663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ท้ายนี้นะครับ ขอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ